สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะเจอกันตอนเย็นๆนะฮะไปหาปู่หลองมาแล้ววันนี้ ปู่เซียนหลองเลข4ตัวนะ เข้านะงวดที่แล้ววาง5กับ7 1ตัวไหนอ่ะจำไม่ได้ซะแล้ว4157นะ4157นะ เข้าที่7นะครับผมงวดนี้มาตัวไหนอาตามชมไม่เสียเวลาครับผม เซียนหลองถือว่าเซียนอันดับหนึ่ง รุ่นลายคามนะอายุ84ปีแล้วนะ หัวสมองยังเยี่ยมยุดเหมือนเดิมนะคำนวณได้เป๊ะๆนะ งวดที่แล้วคำนวณเสร็จ เขียนเลขลับเลขมาให้หลานดู เลขน่าจะมา31แกว่ากูชอบ31ถามหลานชอบตัวไหนผมชอบ32ไอ้23ตัวเดียวกัน หลานถูก 5,000 เสียนหลุดเหมือนกันนะ เสียนเล่น31แต่ว่าหลานไปเอา23นี่แหละการคำนวณมันก็เป็นอย่างนี้แหละมีได้มีเสียตามโชว์ไม่เสียเวลาครับผม เสียเวลาเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บเดียวนะ ปั๊บมาขึ้นฟ้าไปเลยเอ้า ขึ้นฟ้าไปปรับอีก ขึ้นอีกนิดนะ ส่วนในเสนองวดที่แล้วนะ307 20951นะ เลขงวดที่แล้วนะ ตัววิ่ง4ตัวนะมันมาอย่างนี้นะ เขียนให้ชมนะ4ตัว4ตัว ตัวไหนตัวไหน สีเขียวเขียวเขียนดีกว่า41นะ กับ57นะ4ตัวครับผม ปู่เซียนหลองว่ามันจะมา5กับ7นะนี่ปู่เซียนหลองบอกว่า ตัวเด่นนะมี5กับ7นะ ผลออกที่7นะครับผม ตัวนี้นะ79นะครับผม ตัววิ่งตัวนี้นะผล ถูกนะผลออก79นะ วันนี้มาแล้วนะตัวไหนตัวไหน วันนี้มาแล้วมาแล้วตัวไหนตัวไหนนะเขียนให้ชมหน่อย ขีดเส้นก่อนนะ เอาแค่4ตัวนะ3268 ทั้งหมดทั้งมวล4ตัวน่ะ 3 2 6 8นะ เซียนหลองวิ่งที่ตัวไหนเรามาดูกัน3 2 6 8เซียนจับที่3กับ2นะจะต้องมาตัวนะ3กับ2มานะงวดนี้นี่เขียนไว้ตรงนี้เลยนะ ไม่3ก็2จะต้องมาตัวนะ ถ้าหากมาด้วยกันนะเซียนจับให้ตัวนี้นะ จะมาได้หรือเปล่า4ตัวนะ36 26 38 28เซียนให้4ตัวนะ เซียนบอกว่าเซียนหลอมบอกว่า8ก็มาได้นะ6ก็มาได้แข่งกันนะ3กับ2นี่ตัววิ่งหลักอยู่แล้วนะ ตัวไหนจะมานะ ตามดูเซียนหลองตัวจริงในคลิปนะครับผมไปแล้วไปแล้วอำลาพาจากมืดค่ำแล้วไปแล้วไป อ้าววันนี้มาเยี่ยมยาม ถามข่าวพอเสียงหลองเด้อปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็ตา
เออ
80งวดก่อน มา4157เทควิ่งนะตาเนาะ
เออ
4157มาตัวเซียนหลองมาว่า5กับ7จะต้องมา เลขตั้งหลัก8 9 0 1 2 3 5กับ7เนี่ยเขาจับไว้แล้วนี่
อืม
7แทงกันไปหา8 9 5แทงไปหา1 2 3ออกตัวใดละเอียดมาพี่น้องออกคักว่าละ7 9นี้
เด็กอยู่มันเจ็บอยู่
งวดนี้เลขวิ่ง จับหลักก็คือ3 2 6 8ตา6กับ8เอาตัวใด มานำกันได้บ่4ตัวนี่ตา
ได้มันมาหลายเทื่ออยู่
มาหลายเทื่ออยืนบ่
เออแต่ว่ามันหนีเทื่อ
3คันสั้น3กับ8เพราะสั้นกับ2กับ8กันมาได้ตัวท่านน่ะ
มาได้มานี่ได้
ตัวเลี้ยงไว้เนี่ย
แต่ว่าเรียกว่านี่28กับ38เลย
เอาตาเลี้ยง28มันบ่
เงี้ยนะ
มาผมสิเลี้ยง38เอาไว้
28กับ38รู้สึกว่าก็แล้วเลย
แต่มันอยู่น้ำกันอยู่แล้วเนาะ
เออ3 4 5ทั้งใต้เนี่ยเลข3 4 5ยังทั้งเนี่ยนี่มันอยู่ทั้งใต้
5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 2กับ3มันจะอยู่ทั้งตัวอยู่ทั้งใต้นี่ที่มันจะออกขึ้นทั้งเทิงอ่ะ
แม่นแล้วแม่น
นี่2กับ3ใส่กับ5 6 7 8 9 0อ้าว จับลองดูนะครับ2กับ3ใส่8เอ้ามันก็มี28 38ทันตา
ตอนนี้นี่จะว่าเสียได้เด้
ไหนล่ะ
38กับ36เนี่ย
เบิ่งดูเบิ่งดูเห็นตัวเด่นไว้แล้วมันบ่
มาสิซื้อ มีตัวสิซื้อเลย
28 36 38อันนี้ 38เจ้าก็มีอยู่อันนี้
เนี่ย เดี๋ยวมี38นะ
ตัวนี้เป็นเลขตั้งหลักแล้วนะครับนี่9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 0 1 2
กันบอก 38เราออก 36ก็เรียก
36ก็มาได้เห็นบ่
ออก36ตัวนั้นเลย
แปลว่าให้ว่าเด่นอยู่3 36กับ38เนาะ
นี่คันมันบอกออกเลข38ทีนี้กับ28เลขที่ออก36ตัวนี้เลย
โอ้ได้ทั้งนั้นเนาะว่าได้เนาะ เลขตั้งหลักนะฮะ4ตัวมานะ4ตัวมา แต่ระว่างเลยก็ละ2 3 3 2 6 8 2กับ3นี่มาแน่ป่ะตา
ห่วยมามันเกี่ยวเรียกเล่ามาหมดเว่า
นี่โอ้
2กับ 3เนาะ
ตาบอกว่า2กับ3มาเนี่ยเพราะว่าเลขจะเอาเลขล่างขึ้นมา ล่าง2 3นะตาเนาะ
ล่าง2 3
ล่าง2 3ตกมาตัวใดตัวหนึ่งนะชนกับเลขวิ่งแกพอดี แกบอกว่า2 3จะต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง จับ ให้มาแล้วนะ38ก็ได้ป่ะตา
3 8
36 เอาไล่ไปเบิดเนาะ36 38 26 28ไม่เอาไว้ท้ายบ่ตาเปลี่ยน
โอ้ยังว่าเรียกกูท้ายกูว่า
คู่ท้ายด้วย
จะว่า36ก็38แล้ว
เอาเลขมันก็มี4ปองเท่านั้นนะ
เอาก็ซื้อตอนนั้นนะ
ไม่ได้
ถ้าถึงถ้าเลขเขาบอกมาปุ๊บ มันจะอักกินเขาเลขบ่ออกเลขบาทเนี่ย มันคันเลขมันจะเอาเลขศูนย์มาเพราะว่าเลขศูนย์มีเนี่ยเลขศูนย์นี่ ศูนย์มาออก06กับ07ตัวนี้เลขกับ08ตัวนี้เลขถ้าเลขศูนย์มากิน6กับ8 6 7 8ตัวนี้ คันมันหนีจากเขาปุ๊บปุ๊บบ่ออกมันบ่ออกเลขล่างนี่06 07 08นี่แล้วนี่
เออ
ถ้าหนีจากเขา
แต่ กันไปล่างก็ได้เห็นบ่
เรียกล่างมัน6 7 8วันน่ะ
โอ้เอาล่างวิ่ง6 7 8บ่
ล่าง6 7 8
วิ่งบน3 2 6 8ล่าง 6 7 8เอางวดก่อนจะวิ่งตัวใดล่าง
ตอนมัน เดี๋ยว
6 7 8ล่าง นี่
เลขล่าง2กับ3หมด2คูณ1ตัว
ฮะ
2 3เป็น6เลขล่าง6 7 8เลยนะ
โอ้ คันมัน
เลขล่างคูณเลข3ตัว
เอาสามคูณหน่วยแล้วบ่ตา
เลขคูณเอาเว้ย
เออ 3 3
3คูณ2 2คูณ3เลยนะ2 3เป็น6เลข6 7 8 3ตัวเลขล่าง ตัวไหนสวก
คันหาหนึ่งเนี่ยเอาไปคูณตัวไหนหาหนึ่ง
หาหนึ่งเขาก็เอา2คูณหาเอา2คูณ1
2 1เป็น2
2 3 4
ว้ายสมมติ2 3 4มาเนาะว่างั้นเนาะงวดก่อน2 3 4 ล่างเลยเนี่ย5
ก็ออก 2 3
1คูณ2
โอ้ เรียกคูณเอาเนาะ
2 1เป็น2ครับตา
เออ
2 3 4
2 3 4เรียกออก2 3 4
เออนี่เลขล่างนะวิธีคิดเลขล่าง5 1 1คูณ2กับ2 3 4ล่างมาเข้า2กับ3เลย งวดนี้เลข2 3คูณ2บ่2 3เป็น6 6 7 8
นี่เลขสามตัวนี้ไปว่าอะไรมันออกตัวนี้เรามาอยู่ล่างมันจะว่าจะเด ขั้นแรกเขาออก28แล้วก็
นี่6 7 8ต้องล่าง
ออกมา06แล้วเลยนะทิศล่างเลย นี่เลข06
โอ้สมมติเจ้าจับ06 07เนาะ
กันเนี่ยก็เลขล่างมา มันหนีจากเขาเนี่ยในเลขล่างมันออกมาเป็นเลข0น่ะ กันไปจับ0มาเลข06 07 08ตามตัวเลย ทิศล่างพอเลย
ติดล่างเปาะที่6 7 8นี่จับเป็นล่างรถวะที่
โอ้ยเคยมาจะเตือนเนาะ
เออ นี่บ้าน <laughs> บริเวณบ้านนี่เป็นคลองนะครับเด้อ ห้ามเพ่งไปทั้งนั้น ตาอยู่ผู้เดียวแล้วซุมื้อนี้ บ่ฝันอีกว่าตา
โอ้ยบ่
ยายบ่มาให้เนี่ยสิ
มาก็ให้เรียก <laughs> บ่แม่นดอก
เออ โอ้หลานมาบอก15 51ว่างั้นจะไม่คักเป็นเนี่ยเนาะ
โอ้ยมาเขียนนี่51ว่าผู้หนึ่งชื่อเลขตัวอื่นอยู่ว่า51ว่าตัวก็ซื้อ41 61 81 41 61 81ซื้อเลขที่หนึ่ง มาบอก51มันวะ ทั้งดวงบ่ดีสิ
ตั้งดวงว่าดีซื้อที่
มันต้อง
งวดนี้มั่นใจ 8 ตัวเดียวว่าที่ตา
เลข 8 คือว่าเลข 8 เนาะ ถ้าเลข 8 บ่มาเลข 6
เออ มันก็มานำกันเนาะ 6 กับ 8 มันอยู่นำกัน มันต้องมีตัวหนึ่งล่ะ
6 กับ 8 มันออกมา เฮาสิซื้อตัวใดมาใส่มัน
มันอยู่ 10 หรืออยู่หน่วยแล้วบัดนี้
ถ้าเลขล่างมา เฮาตั้ง 9012 มาแล้วเทิง นี่เห็นบ่ 9012 นี่มันสิออกอยู่แล้วเนี่ย เฮาสิเอาตัวใดซื้อใส่ เลขออกมา 9 โอ้ได้ 79 มาใส่คือว่าเด้อ ตัวที่
วันนี้ก็ตั้งตัวเก่านี่บ่
มันก็ตัวเก่าก็เลขเก้าท้ายเนาะ
โอ้
ตัวไหนอยู่ท้ายจะเรียกไอ้ 79
คันมันบ่เข้า 9012 มันสิมาเข้าพี้บ่ 678 พี้บ่
เออ เลขมันวิ่ง 6 กับ 8 นี่
เออ เออ เออ
ถ้าเลข 668 ได้เดิม เลขตัวเทิงมันมี 5 6 9 ตัว มันต้องออกตัวหนึ่งเมีย
เออ
เนี่ย มึงแต่มัน เฮาตั้ง 9012 ไว้ ตัวว่าเลข 2 ตัวนี้มัน โอ้ เนี่ย เลข 1 ตัวนี้ มันออก 13 ตัวนี้ บ่แม่น มันออก 23
23 เออ โอ้
อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเจ้า
มันอยู่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เนี่ย เขาซื้อ เขาอยู่รถ 23 ว่า บ่
ที่ว่าล่ะ
มันเลขขีก เลขขีกว่า
เออ
เขาซื้อตัวเดียว 23 ตัวเดียว
อ้าว
ติดป้อม
คือตา
ตัวซื้อ 13
มันมาสี่งวด มันมาสามงวดแล้ว มันน่าสิคู่เนาะ
ว้าย
ไปสี่งวด มาสี่งวดแล้วน่าสิคู่ ไปห้างวดบาดนี้ ขี้อ่ะ
บาดนี้คู่คักเลย บ่คู่ให้มันฮู้ไปเลย บ่ซื้อแม่มัน มันก็ตั้งตัวเก่าแล้ว มันเลขเก้าท้ายมันเนี่ย
เออ
9012 ไว้ คันเลข 2 ตัวนี้มา มันต้องออกตัวหนึ่งเลข 012 เนี่ย 9012 เนี่ย มันต้องออกตัวหนึ่ง
เอ้า มันติดทั้งบนทั้งล่างแล้วเนี่ย
คัน 2 มาปุ๊บที่ออก 28 ที่เลขบาทเนี่ย
เออ
นี่ 28 ถ้า 0 มาปุ๊บเนี่ย 0 มาปุ๊บมันจะออก 06 ตัวนี้กับ 07 ตัวนี้
เออ
เพราะว่าสองตัวมันรับอยู่ใต้
เออ
รับอยู่ทางใต้เลย
โอ้ ตั้งแบบนี้ก็แม่นคือกันเนาะตาเนาะ
โอ้ย เนาะ
พอใช้ได้อยู่
ตัวเนาะ
เออ
เขาอาศัยซุ่มมันบ่มานำกันนี่สิเด้
เออ อ่ะ อำลาพาจากพี่น้อง เอาเบิ่งซ้ำนี่ละ
อันตัวนี้บ่ออกแค่เทื่อนะ
เออ
เดี๋ยว
ฮะ
ฟังตัวนี้ซะก่อน
เฮ้ย
5 6 7 8 9 0 นี่ ตั้งไว้ มันมีหกตัว 1 2 3 4 บ่ออก แต่บ่ออก เลขตัวนี้มันวิ่ง 2 กับ 3 ซื้อซะเทิงเดียว
ใส่ทั้งเทิงอย่างเดียวมันว่า
ซื้ออย่างเดียว
เออ
นี่มัน 1 2 3 4 เลขล่างมัน 2 3 หมด
เออ
นี่มันเอา 2 กับ 3 มาไว้ใต้ เขาซื้อซะเทิง
แต่ว่าซุมนี่เฮ็ดเป็นล็อกไว้แล้ว เขามันว่าซุมนี่ตา
แล้ว
เนี่ย มันจักโตแล้วเนี่ย 50 60 70 80 90 56 67 78 89 57 68 79 58 69 59
เขียนอะไรเลขมันจะเสีย เขียนอะไรผมผิดสุดที่เดียวก็
เขียนไล่ไว้เบิ่งซื้อที
อะไรไปเบิ่งที
เอาสิถือล็อกบนหรือล็อกล่างล็อกล่างนี่มี38ที่ตา36ก็มี26ก็มี28ก็มี
โอ้ถ้าจับหัวเอง
นี่ล็อกตัวนี้นี่มีที่เจ้ามักนี่28ใช่ล่ะ26
เดี๋ยวมันถือ
36
นั่นเนี่ย
38
เนี่ยมันถือเยอะ
นี่เอาซีป้องนี่เนาะ คัดออกมาแล้ว อ่ะหมดเวลาอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วไปแล้วซ้ำนี่ละ
มันแต่ว่าอะไร